วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัท มาสด้าเซลล์ประเทศไทย จำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มาสด้าในประเทศไทย ได้ทำการเปิดสาขาจำหน่ายในจังหวัดอุดรธานีพร้อมกันจำนวน สอง แห่ง โดยแห่งแรกที่บริษัทเจริญศรีมาสด้าจำกัด ถนนโพสี เขตเทศบาลนครอุดรธานี โดยมีนายกิติกรทีฆธนานนท์ ประธานกรรมการ ซึ่งเดิมเป็นบริษัทอุดรเจริญศรีจำกัด ในเครือนายเจริญทีฆธนานนท์ เป็นประธานกรรมการ และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มาสด้ามาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้หลังจากที่บริษัทเจริญศรีมาสด้าจำกัด นายกิติกรทีฆธนานนท์ขึ้นมาเป็นประธานกรรมการ ได้มีการปรับปรุงองค์กรใหม่และกำหนดเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ โดยนายนพวัฒน์สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมาเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมกับเปิดตัวรถมาสด้าสองตัวใหม่ เครื่องดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี โดยมีนายพันลบจรอมรัน ผู้จัดการงานพัฒนาธุรกิจเพื่อจำหน่าย ซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทมาสด้าเซล นายหานชัยทีฆธนานนท์ ประธานกรรมการบริษัทชินนนท์จำกัด ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าและสมาชิกสภาเทศบาลนครอุดรธานี พร้อมด้วยนักธุรกิจในเมืองอุดรธานีร่วมงานดังกล่าว ส่วนแห่งที่สอง ศูนย์ดีลเลอร์มาสด้าของบริษัท วี แอนด์ พี Motor Sales จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ สี่ หลักกิโลเมตรที่ สี่ถึงห้า ริมถนนมิตรภาพบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มาเป็นประธานเปิดโชว์รูมมาสด้าแห่งที่สอง ของจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายพิเชษฐ์ตังสกุล ประธานกรรมการบริษัท วี แอนด์ พี Motor Sales จำกัด นายอันนบรัตนกุสุม ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทมาสด้าเซลล์ประเทศไทยจำกัด และนักธุรกิจจากจังหวัดหนองคายเดินทางมาร่วมในพิธีดังกล่าว นายอันนบรัตนกุสุมได้เปิดเผยว่าที่โชว์รูมแห่งที่สองนี้ได้ลงทุนไป สามร้อย ล้านบาท ตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงปัจจุบัน โชว์รูมทั้งสองแห่งยอดขายในจังหวัดอุดรธานีเป็นที่น่าพอใจ สี่สิบถึงห้าสิบ คันต่อเดือน โดยภาพรวม Mazda มีส่วนการตลาดทั้งประเทศอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่งในภาคอีสานก็มีตัวเลขที่ใกล้เคียงกับส่วนแบ่งทั้งประเทศที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และสภาพการแข่งขันทุกวันนี้ค่อนข้างรุนแรง สาเหตุหลักมาจากสภาพของเศรษฐกิจโดยทั่วไปไม่ดี โดยดีลเลอร์ทุกค่ายก็พยายามหาตัวเลขให้ได้ตามเป้าที่ตั้งหรือทำให้ได้ ทุกค่ายต้องเหนื่อยกันมากหน่อย ในส่วนของ Mazda ได้จัดโปรโมชั่นเพื่อจูงใจลูกค้าเหมือนกับทุกค่าย แต่ที่อาจจะพิเศษแตกต่างจากค่ายอื่นคือ ตัว product ของ Mazda เป็น product ใหม่ล่าสุดเอี่ยมอ่อง โดยเฉพาะในรุ่นซีรีส์ Skyactiv ที่ Mazda สอง เน้นถึงความโฉบเฉี่ยว สมรรถนะ และสามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม